เรามาโละด้วยบาดนี้ โละเหิงอยู่บ่ลูกปลาหมึก
บ่โดนปานใด
มีทั้งหน้าที่มันบ่มื้อนี้มี เอฟ ซี มากินข้าวเที่ยงนำได้ครับข้าวบ่ายนำคนนะ
สวัสดีครับ
นี่พี่น้องน่ากินบ่ครับ
ปากกาเด้อพี่น้องบ่แม่นปลานิล
ทอดปลากาไปเสื้อมองเสื้อด่างมาเมื่อเช้านี่ละ
เป็นไดพ่อ
เป็นตาแซ่บลูกเอ้ย
ทรงคือบ่
มีท่านได้เสื้อปลาหมึกก็แล้วแซ่บแล้วนี่
ชิมแบบแม่ค้า
อืมพี่น้องเลยจับสองมือ
ทอด แล้วยังเป็นตาแซ่บบ่ก็ดอพี่น้องมาเด้อบาดนี้
พี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ เริ่มเป็นอันนี้พี่น้อง เพื่อรับผิดชอบที่บาท
บ่ได้รับนำไผเด้อ
เบิ่งแหน่ มีแม้แต่อันอันนี้ซื้อเด้ครับมีแม้แต่แหน่เด้หนามน้ำครับพุ่นนะ
คือสิ
มักจะเดินนำหมูในหมูนี่นะแม่นหมดละพี่น้องโอ้โห
คือสินกระโปรงสาวหมอลำหางเครื่องเด้อ
เห็นแบบนี้เพื่อเรามารับผิดชอบพี่น้องเลย ฮะจังว่าอย่างละปิ้งปลาสู้กินครับพี่น้องโอ้เอาผิดทอดทอดเนาะทอดปลาในนี่แหละมีมีคือทอดเรื่องทอดพอน้อยก็ได้
ทอดทอด อืม
เดี๋ยวเอาแหนออกจะด่างจังน้อยก่อนครับทั้งแหนทั้งน้ำล่ะพุ่นนะ เอาน้ำนี่ละออกก่อนยันปักมือ
รับเอาตัวเนาะสิไม่ผู้ใดรับเจ้าของเอาลงไปจุ่มกับเจ้าของล่ะรับ
มามาจับครับพี่น้อง
มันเป็นจั่งใดบัดทีนี้
เป็นตะไปซื้ออีกบ่เนาะบ้าน มีได้ผู้รับผิดชอบเลยนี่แม่ปางก็มีรับผิดชอบ
มันหลายเนาะแต่เก่าก็ใจดีใจงามอยู่ล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้
<laughs>
ใครอยู่สุมนี้เบาบางแน่อยู่คืนนี้รับผิดลึกกว่าหมู่แต่ว่าเขาออกไปไล่เติบไปละครับ
อันน้ำบักจับนั่นอย่าเอาไปไว้
นี่เด้กองไว้นี้เดี๋ยวเราไปเฮาเตาอยู่
นั่นหลายเด้อเฒ่าเออ เอาเอาเฮ็ด
จี้เลยนะ
เฮ็ดเด้อสิไปเฮ็ดของซอยลูก
จี้กินไปพร้อมกินได้เด้
สิไปเฮ็ดของก่อนบัดทีนี้
เออเออไปไปแพ็คของซอยลูกซะก่อน
แพ็กของซอยลูก
จังหน่อยเพิ่นบัดมาเอาได้นี่
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง ทอดปลากาสู่กินแซ่บๆ
หนามไหม ปลาแดดเดียวครับตากไว้พุ่นละครับเริ่มสีกำๆจังหน่อยก่อนยังเรามาทอดครับตอนนี้กับบ่ายได้เด้ครับพี่น้องละทอดปลาละบัด
บาย สวัสดีค่ะ ต่อมาก็สิทอดปลาบ่เฮ็ดแหเฮ็ดมองแล้ว
เสื้อ เสื้อน้ำมันเรียบร้อยแล้วตัวนี้ไหม
ใส่แล้วเด้อพี่น้อง
โอ้ยไฟมันติดบ่ละยายปาง
ติดมื้อเช้านี่ดังไฟสามเที่ยก็บ่ติด
โอ้ยคนมีได้ไฟ
คนบ่มีไฟพี่น้อง
ดังไฟก็มีติด
แต่ว่าเป็นคนดังเด้อล่ะ
ใครแต่ว่าเป็นคนดัง
อืม
เดี๋ยวเราไปเอาปลามาเฮ้อก่อนเด้อบัดนี้
เอามันหนายใส่นั่นเถอะ
เพลือ
ผู้น้อยผู้น้อย
หูหนวกหูบวม
มื้อนี้มี เอฟ ซี มากินข้าวเที่ยงนำได้ครับข้าวบ่ายนำคนนะ
สวัสดีครับ
นายอ้นน้องของมนตรีน้อยร้อยโลครับ
คือเก่าครับ บลอแต่มัน มันกับเที่ยง
<laughs> ทางนี้กับลูกสาวกำลังจะเอ็ดปลาหมึก
โอ้ยทางคนทางคน
<laughs> ไล่อ่อนไหนลูก
เอฟซีหน่อย
เอ้เลยตำเสื้อกระปุ้นบ่ลูกมัน
สวัสดีสวัสดีเนาะสวัสดีค่ะสั่วสั่วตำสั่วหมึกกล้วย
เอาพูดหน่อยไทย
แซ่บได้นอลูกมันนะ
ตำเกาเหลาหมึกกล้วยแล้วพอบ่แม่นสั่วดอกบ่มี
ออกมามันห่อน
อ
เส้นข้าวปุ้นื
มโอ้
ผมเมียไปไหน
ข้าวปุ้นหมดก่อนมื้อนี้เอาสันเอาเอาแต่ปลาหมึกเข้านี่ละ
น้องคิงว่าสวัสดีก่อน
เดี๋ยวเอาปลาไปให้แม่ปางทอดก่อนครับพี่น้องมีท่านได้เดือดป่ะเท่า
เป็นจังไดขึ้นบ้านใหม่
ที่เช่นหยังสิรวยดอก
เรื่อง เรื่องพัดเรื่องทอดนี่พ่อน้อยมีค่อยถนัดเด้ครับพี่น้อง
นี่เด้ป่าก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
มีแต่
เอาฝันว่าอัน
แม่ปางและเอ็ดสู่กิน
ไอ้ชายเพิ่นไปบอกเลขกันอ้วนมึงอยากถึงเลขบ่ท่านแปดห้าศูนย์เด้อท่านมันสิไปตัวอีกก็บ่จัก
ห่วย
บอกบอกในกล่องด้วยอ้วน
บ่บ่พี่น้องแน่สะดน
ห้วยแปดห้าศูนย์เด้อครับอันกฐินหน่อยเพิ่นบอกไปเข้าฝันบอก
โอ้ไปบอกในความฝันบ่อน
ใช่ถามว่าไปแบบตายหรือแบบคนน่ะเนาะ
คนอยู่ดอก
<laughs>
พี่บอกหนคนบอกขึ้นเด้
ฮะถ้าลุ้นเด้อพี่น้องมื้อนี้วันที่เท่าเลยแล้วมันเคยจะออกแล้วบ่นี่
มื้อนี้วันที่หยังยี่สิบหก
โอ้พอดีละพี่น้องเราได้ลุ้นนำเลยละโอนเอ้ย ยังอีกตั้ง สามสี่ มื้อพอดีละกับเด็กออก
เมื่อวานฝันเด็ดสองเก้ามันออกสามศูนย์
เที่ยมาลุ้นเที่ยฝันใหม่เด้
ฝันว่าเขามาบอก
อิหยังก่อ
คนเขามาบอก
ฝันคิวบ่หั่น
โอ้ยเพิ่นน้อยอยู่ทางหลังนี่
แต่ว่าคนที่บอกว่าให้โชค้
โอ
บอก
ปะกะนะหนูคิงบ่
ว่างโต
เด้อ
โตสิ
เด้อพี่น้องเบิ่งหน่อยแม่หนูขิงเอาเอาเอา
หนูคิงสวัสดีแล้วลูก
สวัสดีแล้ว
สวัสดีพี่น้องเนี่ย โอ้โหแล่นเลยบาดนี้หนูขิง <laughs> หันกล้องนำก็มีทัน
จ่านี่แหละ
อ่ะบัดนี้แม่ปางเราปลาลงแล้วเด้ครับพี่น้อง
จ้าเรานอนตัว
มันได้นอน
บ้าคือเอาลงคอย
มันหน่อยร้อยโลมันเศร้าเฮ็ดคลิปอะไรมัน
แนบเนียนดีเถอะวะ
เอาบ่เศร้าเราบ่เศร้า
จู
บ่อึดแนวเฮ็ด
บอกมันเฮ็ดแนวกินอยู่แต่ของเฮ็ดแนวกินน่ะนี่ เรา
อย่า
เธอละสอง
เฮ็ดแต่กิน
บอกซะกัน
เอาเธอละสองตัวบ่เท่า
เออมันกระทะน้อยพี่น้อง
โอ้เธอละสองตัวเนาะเดี๋ยวแม่ปางเราทอดกันครับพี่น้อง เมื่อนี้มีสองเมนูครับพี่น้องทางนี้กับลูกสาวกำลังจะโละปลาหมึกครับ ล้างปลาหมึกมาแล้วก็มาโละด้วยบาดนี้ โละเหิงอยู่บ่ลูกปลาหมึก
บ่โดนปานใดเลย
มีทั้งนาทีมันปะประมาณนาทีนี่
ใช่นี่ประมาณสามสิบวิ
โอ
กินอย่างเดียว
้คือพอมันดีดโตก็เอาเลยมันบ่ลูก
แม่น
ขั้นขั้นถึงกว่านี้มันเหี่ยวเลยเนาะ
แม่นมันสิหยาบ
อืมทั้งเหี่ยวทั้งหยาบ
อ้วนเคยกินนั่นโรจนะซีฟู้ดปะอ้วน
คืออยู่
นี่พอมันเริ่มหอม
ไป ไปไปไป
โอ้ พอพอโตดีดปึงเนาะง่ายมันคือ
แม่น
ไปบอกภาษาที่เรียนรจนะ
เฮ็ดตอนใหญ่จักหน่อยเด้อจ้ะมื้อนี้เป็นแบบเกาเหลา
อ๋อนี่มัน นี่มันได้การแล้วบ่ลูกหรือยัง
ได้แล้วพอ
บ่คันใดแล้วก็เอาแล้วสิ
เดี๋ยวเด้อใส่
โอ้ทีนี้ก็เอามานอกน้ำแข็งอีกเทื่อนึงเพื่อมันกรอบบ่ลูก
แม่น
อืม
เดี๋ยวใส่ปิดแก๊สจะข้าวกันเด้อ
เดี๋ยวเห็นกันน้ำลายแตะแล้วตัวอ่ะเดี๋ยวพ่อปิดเถอะ
พ่อปิดแก๊สให้ใส่
กินรถจะน่าไปสี่ห้าไป
ปิดแล้วเด้อถังมัน
จ้ะ
ถ้ากินโรจนะบ่โอนเอ้ยสนุก
คนนะแม่ปางเรา ลำ
อยากไปกินบุฟเฟ่ต์
พึงลำพัน <laughs> บุฟเฟ่รจนา
มื้อแลงพ่อสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวในบัวขาวพี่น้องเอ้ยดีใจหลาย
ซีฟู้ดปุ่นนะ
พอกินสองถ้วยได้บ่
ได้เพราะเราเป็นคนพาไป
พ่อเป็นคนจ่ายพร้อมเด้อ
ห่วยเรามีพอได้จ่ายอยู่เพราะสำคัญก๋วยเตี๋ยว
พากันโคตรเอาเงินเดือน
เงินขายแจ่วนั่น ไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ได้กำไรพอได้ค่าก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่ลูก พอได้กินบ่
ซื้อซอยเด้อจ้า สิเก็บเงินสร้างเรือนตูบต่อเรา
ตอนนี้เขาก็ปล่อยไว้ประมาณถึงอยู่บ่ลูก
สักครู่หนึ่งให้น้ำแข็งละลายอะค่ะ
โอ้เอา
จ้ะเดี๋ยวใส่ไปตำบักพริกค่ะ
ได้ตัว
งั้นเป็นไข่เป็นไข่เป็นหน่อยเป็นหัวลง
นี่นอกน้ำแข็งแล้วก็เอาออกมาแล้วได้ครับพี่น้องบัดนี้
จ้า
แม่ละ
เริ่มตำแล้วเด้อจ้า
ตำเสื้อกับละแม่นมาโทนี่แหละครับมันพี่น้อง
ตำแบบเกาเหลาจ้ะ
มะเขือเขือเป็นตาแซ่บเนาะ มะเขือเขือส้มน้อยโอ้ยได้การ
พริกแห้งพร้อมด้วยค่ะ
นั้นแล้วแนวมันคักแนวเริ่มมันแซ่บเสื้อโลดลูก
เผ็ดๆได้บ่
มาเด้อพี่น้องมากินตำปลาหมึกอีกเด้อมื้อนี้
วันกินเผ็ดนั่นบ่
เฮ็ด
บ่
เฮ็ดตายเบาเรื่อง
บ่ต้องร้องขอชีวิตเด้อ
เออ
ต้องเผ็ดๆเนาะโอนจังแซ่บ
มาแตะไก่ขามมาหลายสะพานกันหรอก
เด้อ <laughs> ห้ามกูห้ามเขามาอีกบ่
อืมถามผู้มากับสองหน่วยหมดนี้ผู้น้องสูงกับผู้อันลมผู้เก่า
แหนงแหนงหน่อไม้มีท่านในป่งบ่แถวนะ โอน
ยังเลยลุงหน่อย
บ่
ซื้อมาฝากเด้ออ้วน
นี่จะโอ้ไปวัดอันด้านพระอินทร์คนมาหลายเลย
แต่เก้ามีแหนงหน่อไม้เพิ่นวางขายนำข้างทางวะแผงลอยข้างทางโอ้ยมาย่องยานางแกงเสิร์นสุดยอด
เนาะพ่อแหนงหน่อไม้อะแซ่บ
เว้ามาขึ้นเยอะแล้วพี่น้องเลย
สำหรับทรายก็แหนงหน่อไม้แซ่บ
บ้า แต่เก้า ไฟ ลามป่าลามเพลอแล้วก็ไม่ไผ่ป่าน้ำป่าน้ำดอกมันถือไฟไหม้กระเทินแน่ป่งขึ้นมาเป็นแหนง สำนิ้วก้อยสำนี้ มาใบเอา ปาดเอาตะมอนอ่อน
ไปหาบ่ซั่นเรา
มาโคไฟพอขมแน่มีแน่จืดแน่มีแน่
หึ
แถมไปตั้งหลายกับแถม
มีหม้องไปหาบ่
มีได้แล้วลูกเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เพราะว่าไฟป่าก็มีค่อยได้ขึ้นตะเก้าเด้เพิ่นก็
ก็หลายเขาสั่งมาทางไหนทาง ด้านเอฟซีบอก
ระมัดระวังคู่มือรักษาซอยเดียวมีค่อยได้ไฟป่า
ใส่บักเขือเขียวน้อยจ้ะ
อย่างใดก็แค่เพิ่นจูดป่าอ้อยมันตัดเนี่ยคันมีจูดก็ได้มีทัดโรงงานโรงงานพลปิดก่อนขีดกับไฟยัดเซอร์เปิดไข่เนี้ยพี่น้องตัดง่ายข้าวเดียว
แต่มันก็เป็นอันนั้นเนาะ
เซฟเวลาทบครึ่ง เพิ่นห้ามก็คือละห้ามมีได้ดอกเพิ่นก็เอ็ดโทประเทศ ผู้ตัดสดก็มีอยู่หลายอยู่
ได้หลายๆแล้วเนาะบักเขือเขียว
โอ้เนี่ยโอ้
หนูขิง
หลานเหรียญกัน <laughs> มาสู้เนียนเสาะปู่เสย น้องขิงลูกมนตีน้อยร้อยโล
เขินนะหั่น
เออหวัดดีพี่น้องผลลักอาย นี่แจ่วก็ตำไว้เด้อพี่น้องกำลัง
ใส่หลายๆเนาะอ้วน
อืม แม่นใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่บักเขือนำได้บ่
เสือลายเสียบลายโพน
ใส่ ก็ลุงต่ำบ่อยู่ภาพแล้ว
อะ แซ่บแท้แน่นอนละมื้อนี้
<chuckles> ที่จริงอันซื้อมาไว้อันสิเฮ็ดนั่นสู่เลากินเด้อ
เฮ็ดหยัง
อันหมึกนึ่งมะนาว
หมึก ต้องเอาหมึกไข่
เออ มันมันบ่ไข่ปานใด
บ่บ่บอกไปตลาดพรเพชรเอามาให้บ่
โอ้เดี๋ยว ไปเบิ่งทางแม่ปางเพิ่นทอดได้จักตัวแล้วเนาะ
ตลาดพรเพชร
โอ้ถึงกระสุกสองตัวแรกนี่บ่
แม่น
นี่พี่น้องน่ากินบ่ครับ
ปากกาเด้อพี่น้องบ่แม่นปลานิล
ทอดปลากาไปเสื้อมองเสื้อด่างมาเมื่อเช้านี่ละใหม่ๆมาดๆโอ้ยเกลียดเหลืองงามไปแต่แซ่บแท้
เป็นตาแซ่บบ่พ่อ
หมดเท่านั้นพุ่นนะกดอุ๊ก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 อยู่พุ่นนะ นี่ละ
เอาแม่น
บ้านนอกบ้านนาอีสานบ้านเฮากินไปนำมื้อนี้ล่ะครับพี่น้องหาปูหาปลากินไป
โอ้กินกับเอา
เมื่อเริ่มมีได้ปลาก็ยังค่อยไปซื้อซีนมาก้อยมาลาบ
ลำทุน
บ่ต้องห่วงพี่น้องคันอยากกินปลา
เราต้องรู้อย่างไม่ได้แก่เลย
พอได้แล้วล่ะครับช่วงนี้มันน้ำหนองก็เริ่มแห้งแน่
ลงปุ๊บก็ต้องไวๆ
ใส่บักนาวเยอะๆ
มะนาวไม่ใช่เผานะบ่ลูก
จ้ะแต่ว่ายั่วบักเขือเคี่ยวจักคราวก่อน
โอ้เอาเอาเหยาะไว้ ตำตอนนี้เลยบ่ลูกหรือรอข้าวปุ้นนำ
ใช่สิตำเลยจ้ะเพราะว่าข้าวปุ้นเอาเป็นกินกับ
ร้านเพิ่มโอ้ โอ้ข้าวปุ้นกินกับเอาเนาะ
บักนาวจ้ะ
ห้องมันข้างนอกอยู่มันห่อนเลยเด้อ
จัดเลยสินะ
ก็อย่ามันมันเป็นสิแหละ
นี่แหละวิธีตำ ปลาหมึกของลูกสาวก็ได้
อืมอันนี้ใส่ประดับประดาไป
แบบง่ายๆสูตรไม่ได้ตายโตดอกครับ มื้อนึงก็คิดจะซื้อมื้อนึงก็ฮุบซื้อ <laughs> มื้อนึงก็ซื้อนึงก็เก็บซื้อ
มาอยู่น้ำภาษา
แต่ว่าแซ่บคือเก่าครับ
แล้วแต่คิดอยากแต่ว่าผงชูรสนี่ใส่ทุกรอบจ้ะ
ใช่ภาษาเรียงเอา มันต่ำไปท้อง
ผลลัพธ์ออกมาก็สูสีเก่าครับ
ภาษาก็สิไปเข้าโรงเรียนพรใช่
กระชับรสชาติ
เป็นลูกภาษา
แต่เท่าที่สังเกตสำหรับพ่อนี่คันเอ็ดพร้อมหิวนี่รู้สึกว่าจะเอ็ดแซ่บกว่า
น้ำกระเทียมดอง
ถ้ามีขึ้นเยอะนี่เป็นเอ็ดเอ็ดมีจะค่อยแซ่บกว่าเดิมคันเมื่อเลิก
กับกระเทียมดอง
ส่งหิวหิวจังหน่อยนี่โอ้โหได้การเอ็ดกับเขาแม่นบ่อ้น
ปลาร้าพ่อดาวบ้านดอนค่ะ
คันเมื่อใดสิหิวหิวนี่เอ็ดกับเขาแซ่บเลยเนาะ
เนี่ยเฮ็ดเองแห้งคัก
เออนั่นล่ะ
โอ้ยแฟนน้องงัวมาขายบ่เนาะ
บ่มีว่ะอ้น
เข้มข้นเด้ออ้วน
ไปทางหัวโน้ย น้องงัวสาเขาเนี่ยเป็นน้องงัวนะ
นี่ ยายปางสร้างน้ำเอากาไปอยู่บ่
เดือนเมษามันต้อง
โอ้เมเมษากะทาได้อยู่
ต้ม ต้มจุไปสาใหญ่ๆเนาะ
เออ น้องควายมันจองเป็นปีก็เขาก็จองเด้ โอ้เดี๋ยวเราย้ำเพิ่นดีเดี๋ยวย้ำเพิ่นลืม
พ่อฮู้บ่ใส่ลืมหยัง
ห่วยนี่แหล้วเพราะว่าโทรละกลับเมื่อละต่ำเนาะก็เลยมีท่าน กล้าถามตอนนั้นกำลังพิจารณาอยู่
โบ๊ย คือบ่ถ่วงนะ
เดี๋ยวเบิ่งอยู่เด้เพิ่น
เอ้าถือว่ากินกับ
<laughs> ว่าตัวสูตรมีได้อยู่ใต้โต๊ะ <laughs> นึกว่าไว้หักกลับบ่ซั่นเนาะ
ว่าใส่ว่าสิว่าสิตำให้มันบุบๆล่ะแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง
เอา โทก็โทแห้วๆนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บคือเก่าล่ะตำเฮาเดียวนี่
ข้าวเมฆคนว่า
โยๆแยะๆเฮาปานนี้ก็
วันเบิดแต่ว่ามีหมองรอแล้วไปอยู่สารคามเลย
เฮาเกลือเฮาแจ่วเฮาน้ำปลาแดกแซ่บโลดเด้
อืมอันนี้ใช้เนี่ยคนกินเนาะ เนี่ย
เป็นไดพ่อ
เป็นตาแซ่บลูกเอ้ย
ทรงคือบ่
มีท่านได้เสิร์ฟปลาหมึกก็แล้วแซ่บแล้วนี่
ชิมแบบแม่ค้า
โอ้ยเพิ่งอยากไป
มาเด้อตำเอ้ย
ใกล้ๆกัน
อืม
มากินตำปลาหมึกเด้อลูกเอ้ย
ยังบ่เค็มปานใด
เมฆปุ๋ยก็มาเด้อเมฆเอ้ย มากินตำปลาหมึกนำไปใส่เด้อนี่
<laughs> เว้าอ้างเพิ่นอยู่ว่ามื้อนี้สิกินตำซั่วปลาหมึก
บ่ <laughs>
ยามเขาอยู่น่ะกินแต่ป่น
เอาตอนนั้นมันก็ได้ปลาป่นเนาะ ตอนนี้เจ้า เยอะก็มากิน พาหมู่มากินเด้อหมอทัดหมอปูน น้องปุ๋ย
มาบ่ได้มาบ่ได้
ฟักนี้มีเสิร์ฟบ่ลูกไว้กลับบ่
อื้อเอาไว้จ้ะ เอามาปลาหมึกไป
<laughs> เอาบาดนี้
หมึกหมึกบ่แม่นปลาหมึก
โอ้หมึกนี่คือน้ำหน้ามันนี่ไม่ได้ขึ้นซื้อว่าปลาแม่นบ่ลูก
บ่เดะพ่อตามความหมายที่แท้จริงแต่ว่าเราก็ชินแล้วว่าจั่งซั้น
อืม แต่ส่วนมากก็ฮ้องว่าปลาหมึกเนาะ
อืม
แต่พ่อก็ฮ้องปลาหมึกอยู่เท่าคุมื้อน่ะ
ทรายก็ยังเอิ้นอยู่
ปลาหมึกแห้งมาปิ้งกินกับข้าวฮ้อนๆนี่ก็โอ้สุดยอดเลยพี่น้องตัวเดียวก็อิ่มแล้วครับ
อ้วนมาซิมแหมอะ
มามาอ้นมาซิมบาดนี้ โอ้ ลุงหา โบ่งเหอะเอ้ามื้อนี้ซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
อืมแล้วแต่
แซ่บมีแซ่บก็เว้าสู่พี่น้องฟังโลดมื้อนี้
เอ้า
พุ่นน่ะเทิงกระเทียมดองพร้อม
เป็นจั่งใดล่ะ กินตอนปลาหมึกนำแหน่เนาะ
อ่ะมื้อนี้คือหลานเป็นเซียวซี่
อืม
เซียวซี่วะ
คิวสิ
เป็นอะไรหลาน
อืม อาการแล้ว
แสดงว่าแซ่บเด้เนาะ
พอแล้วบ่อ้วน
เอาสั่นมาเด้อคันพี่น้องบาทนี่
พออีหลีพออีหลี
ไม่ดี
ตำแล้วแล้วเด้แต่
เอามาโยโคเคให้ใหญ่นะ
โอ้
อืม
เอานี่ลูกเทสถาดนี่แหละ
โอ้
เอาหันไปทางกล่องหันไปทางกล่อง
โคกมัน
เริ่มโดด
เออ
อืมเนื้อพี่น้องเลยจับสองมือ
ลุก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 
ยอด
อืม
มันยังเป็นตาแสบบอกก็เด้อพี่น้องมาเด้อบาทนี่ ทุกบ้านทุกเมืองทั้งในประเทศ
ขอบ ขอบคุณกำลังเดินทาง
นอกประเทศแล้วครับ
ขนมขนมเส้นกำลังมาครับพี่นางกำลังเอามา
โอเคจังไรก็ฮอดแล้วเนาะ
จ้ะ
แป๊บเดียว
โอ้รอรออ้วน
มา
มาเด้อ
รอ
พี่น้อง
ครับพี่น้องบ้านนี้จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ มากินตำปลาโอ้ตำหมึก กับทอดปลากาเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บแต่พี่น้องคนนะ
โอ้ตาย บายแล้วกับบายเอาตาสอนใหญ่มาเด้
โอ้ยแม่นบ่
ไว้เดี๋ยวยังสดเชียว
นี่ละยังสนุกสดเนาะ
อ้วนแล้วมันก็
จะมาเว้า
มื้อนี้มี
ชัดชัดชัด
น้องของมนตรีน้อยร้อยโลมากินน้ำนุ่มอ้น
หลานพ่อใหญ่น้อยนี่ล่ะหลานแม่ใหญ่
<laughs> นุ่มอ้นมัน
สวัสดี
ปาง
จำลองนี่ <laughs> มามาครับ
ครับ หมันคือเก่าครับมื้อนี้มาพอคือเก่า
เราสิเฮ็ดช่องหยังต่อไป
ได้ทั่วถึงแล้วบ่ ซ้อนบ่งจานเฮาโอ้คือหลายแท้
พอแล้วอืม เอาออกเอา
หนูคือมีเฮามากินพร้อมปู
เออหนู
บ่อยากเข้า
ฮะหนูคิง
หนูเบิ่งกล่องให้หน่อยเด้อซัน
โอ้ย
เบิ่งให้ยาเด้อลูกทะเลสวนเนี่ย
คัน คันคันปู่น้อยว่าพี่คีบขอบคุณครับหนูกดปิดเด้อ
เอาเอาสัน
กดปิดหม้องใด
เอา <laughs> เดี๋ยวป้าทรายมาเองแต่ว่าหนูเบิ่งให้แหน่เด้อว่า
ถ้าถ้า จังน้อยยังกินนอกสันนะ เบิ่งเบิ่งกล้องแล้วปูเด้อสันนะ
เออมันเหลียวเห็นบ่
ถ้าถ้า
อืมช้อนไหม
ถ้า ถ้าปู่น้อยบอกว่าอิหยังเกาะ
<laughs> เออเดี๋ยวป้าทรายสิบอกหนูดอก
พี่น้อง ปากกาเด้อนี่ บ่นปลานิลเด้
อืม
เป็นไดอ้วน
ครับ
เอากันหน่อย
แซ่บ
กระเทียมนี่หอม เครื่องกระเทียมยัง
ง่อย
กระเทียมโทนดอง
อืม
อืม ต้องขับไปปะ
กระปุกละจักบาทบ่
ฮะ
มันสิดับแล้วกล้องนี่
กระปุกละบ่มัน
ไม่ดับ
มีดับอีละอยู่ซ้ำนั้นล่ะ
มันมืดลงซื่อๆ แต่ว่าหนูยังเห็นอยู่แม่นบ่
ปลากับปลาสดๆได้อ่อน
เอิมบ่เห็น
ดิ้นดุๆอยู่ในป่ามาเห็น
เดี๋ยวบ่เป็นหยังภาษาเบิ่งมันมีไฟกระพริบอยู่
เป็นไดปลา
กรอบกรอบ
อืม
ยำน้ำมันกลาง
เออกลางคาคอเด้อค่ะ
เอากันหน่อยค่ะ
หึ มันหยัง <laughs> เอาหยัง
โอ้มาเลยครับพี่น้องครับ
อ๋อ
ตำหมก
<laughs> เป็นหวัดบ่อีละอืม มันไม่กินยาน้ำ
โควิดหรือเปล่า
ปลาใส่สะบัดอ้อมื้อนี้
หืม
ก็จะบ่เบิ่งกล้องให้ประชาติ
โอ้แซ่บพี่น้องเลย
โควิดหรือเปล่า
ถอดปากกานี่การอยู่ตรงนี้
โย
วันนี้พอมากินข้าวน่ะล่ะ
นี่ชุนกล่องประท้ายเด้
มอง มองหนังทองมันได้อ่อนครับ
ถ้ากลมมาไก่หลาย
ตำหัวครับ
ตำปลาหมึกว่ามันตำบักหุ่ง
เอาน้ำแมวก่อนสั่งในเน็ตไหม
คือตำบักหุ่งอยู่เรือนไอ
กระกระเทียมโทนดอง
ที ตำบักหุ่งหมายถึง
พ่อภัยรัฐ
ตำบักหุ่งอยู่เรือนไอที
ไข่เลยครับปากกา
กระปุกละร้อยห้าสิบบาท
ตำบักหุ่งบ่
อันนี้บ่
แม่น
คักใส่พริกสองหน่วยหนึ่งก็เผ็ด
พี่มานั่งข้างผีมา พิงมานั่งผีเดี๋ยว
อ๋อพี่หนูเป็นตากล้อง
พี่มานั่งข้างผี
นี่มานั่ง
เนาะ
รอยาปางนี่มา
แล้วตีงูมันสิชุนกล่องประท้ายเด้
มากินข้าวพร้อมปู่นี่
แน่ปฏิว่าเด้อ
<laughs>
อีลุงไม่สิเฮ็
ขับรถ
ปลาสดๆบน
ดยาก
ดู
อือ
ดู
เมื่อวันดีบ่
ทอดทอดตอนนั้น
อื
คั่วแล้วก็สิคักเลยเนาะ
มดูดูดู
เออ บ่ก็นี่ล่ะป้าบ่ได้เฮ็ดโดนเด้
โอ้หางมีได้ซอยเลยบ่ลูก
เอาเลยพ่อเอาคำใหญ่ๆจะกรึบกันนะ
ปะโถ
เต็มปากเต็มคำยังครับ
อืม
แล้วเฮาหลงบ่ล่ะ
เต็มเต็ม
ลง นั่นละ
ปะโถ
โอ้ย
อืม
เบิ่งกูหน่อยนั่นล่ะ
เดไปให้ท่านผู้ชมนะ
เอาข้างเลยแล้ว
เอาหา
<laughs>
อะไรเหรอ
คุณ ลูกสาวก็กินวัดโนดโดดพอบ <laughs> ห่วยแม่นบ่
โกโก้
อยากกินแล้ว
ว่าลุงต่ำว่าได้กินตำบักหุ่งแล้ว
อืม
อืม
เบิ่งกูหน่อยนั่นล่ะ
เพิ่นมาเพิ่นมาเมื่อใด
ยังบ่รู้
อืม
ตำปลาหมึกก็ว่าแหละ
เอาเก่งมาไป
อืม
อืม ลมมาเด้ออ้วนเด้อ
อยู่ว่างก็เป็นจังซี่แม่
มันหนาวอีกเยอะ
เป็นจั่งซี้อยู่บ่บ้านเรา
อืมถ้าอยู่ผู้เดียวใส่ยำนะ
โอ้ยญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็ล้มแห้งเลยญี่ปุ่นเออบาด
แต่อยู่พู้น งามบัวล่ะว่า
เป็นไงพ่อแซ่บบ่คะเนี่ย
เอาวะ
เอ้อมีความเว้าพี่น้อง
ยำมันเลยหมดอยู่
โอ้
อืมเออค่ะ
แซ่บสุดยอด เปิดพี่น้อง หาไงพวก
กินได้หมดเด้อ คันปิ้งคันเนื้อบ่แซ่บ
โอ้แซ่บอันนี้ตัวนี้ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกน้องทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศดีครับร้อยล้านนี่คือโหล้อคือเนาะ
<laughs>
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม ถึงหลานอ้นครับวันนี้ถึงลูกสาวถึงแม่ปางครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ้าวพากันไหวหนูขิงเหรอวะที่นี่
ร้าน ร้านน้อยก็โอล้อ <laughs> ไปลาไปกินบัดนี้
มามานั่งอยู่เนี่ย
เอามาบัดที่ไหนเร็วๆ